โสดวันวาเลนไทน์ดีหรือไม่ดี วันนี้ เอ็มตัวแทนหมู่บ้านครับมาพูดถึงเรื่องนี้กันสักหน่อยอะไรกันนะอ่ะเริ่มต้นก่อน ใครโสดอยู่บ้างแล้วคิดว่า โสดดีหรือเปล่าวาเลนไทน์นี้และใครที่ไม่โสดอยู่บ้างคิดว่าไม่โสด ดีกว่าหรือเปล่า อ่ะใครว่าโสดดีกว่ากด1เม้นมานะใครว่าไม่โสดดีกว่ากด2แล้วก็อธิบายมาด้วยแล้วกันนะครับว่าโสดดีกว่ายังไงไม่โสดดีกว่ายังไง เริ่มต้นก่อนเลยมันก็เป็นเทศกาลแห่งความรักที่ ไม่รู้ใครกำหนดขึ้นมามันก็จะเป็น activity ที่เรา คิดว่าเป็นวันพิเศษที่จะทำอะไรดีๆให้คนรัก ความรักเนี่ยก็เป็นแฟนส่วนใหญ่จะนึกถึงแฟนหรือคู่รักกันก่อนนั่นแหละแต่จริงๆแล้วมันก็ได้หมดทั้งเพื่อนทั้งพ่อแม่อะไรก็ได้หมดการมีแฟนข้อดีคือ ดูแลกันห่วงใยกันให้กำลังใจกัน support กันเวลาป่วยก็ มีคนดูแลอะไรแบบเนี้ยไม่เหงาเวลาไปไหนมาไหนได้มีคนไปทำอะไรด้วยสำหรับคนที่ ขี้เหงาหรืออะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าสำหรับคนโสดก็มีข้อดีครับข้อดีก็คือถ้าเกิดว่ามีแฟนแล้วเกิดไม่เข้าใจกัน พูดจาคนละภาษาแฟนประสาทแดกแม้ตอนแรกยังไม่ได้ได้กันจะดีแค่ไหน ประสาทแดกคือต้องชอบแบบมันทุกอย่าง ถ้าไม่ชอบแบบมันมันก็จะหาเรื่องทุกอย่างอะไรแบบนี้ มันก็บางคนคนโสดก็คิดว่าบางทีอยู่คนเดียวเหงาๆดีกว่าไปมีแฟนแล้วประสาทแดก ใช่ไหมเพราะว่าการมีแฟนเนี่ยถามว่าทุกวันนี้มันมี ปัญหาเยอะแยะมากมายที่เกี่ยวกับคู่รักทำไมคบกันมานานต้องเลิกกันหรือว่าคบกันไม่นานแต่ก็ต้องเลิกกันเพราะอะไร เอ็มตัวแทนหมู่บ้านจะพูดถึงเรื่องนี้ง่ายๆนะครับความรักมันเหมือนวงกลม2วงครับ คนคนหนึ่งกับอีกคนคนหนึ่ง มาอยู่ด้วยกันต่างคนต่างความคิดต่างคนต่างความรู้สึกความชอบต่างที่มาต่าง ชาติกำเนิด ชอบไม่เหมือนกันแน่นอนอยู่แล้ว ทีนี้ วงกลม2วงเวลามาอยู่ด้วยกันมันจะคล้อมกันอย่างนี้ มันจะมีพื้นที่ส่วนตัวฝั่งหนึ่งวงนี้แล้วก็อีกวงหนึ่งแล้วก็วงตรงกลางที่ค่อมกันอยู่ถูกไหม วงที่ค่อมตรงกลางเนี่ยมันคือเวลาเราทำอะไรร่วมกัน คือเราก็ต้องแชร์ความรู้สึกกันเว้ยคนหนึ่งอาจจะไม่ชอบเรื่องนี้แต่อีกคนหนึ่งชอบ ถ้าเรารักเขาแล้วเราคบกับเขาแล้วเราก็ต้อง enjoy ไปโดยที่อาจจะไม่ได้มีความสุขมากแต่ทำไปทำมามันก็อาจจะมีความสุขเพราะเห็นคนรักเรามีความสุขถูกไหม แต่เวลาวงที่เป็นพื้นที่ส่วนตัวก็ต้องให้เกียรติกัน ถ้าอยากไปทำด้วยกับเขาก็ไป และต้องให้เกียรติไม่ใช่ว่าบางคนไปกับแฟนเนี้ยไปสิ่งที่เขาชอบแล้วพอไปเจอเพื่อนแฟนแล้วทำท่าไม่พอใจทำพูดจาไม่ดีทำกิริยาไม่ดี วางของแรงๆอยากจะกลับเร็วหรืออะไรแบบนี้มันก็คือการไม่ให้เกียรติกันถ้าไม่อยากไปก็ไม่ต้องไปเลยน่าจะดีกว่าแต่ถ้าเกิดว่า พื้นที่ตรงกลางเนี่ยมันคือการไปทำอะไรร่วมกันใช่ไหมสิ่งที่ชอบไม่ชอบเราคุยกัน แล้วเราไปทำร่วมกันให้มันมีความสุขที่สุดถูกไหม และพื้นที่ส่วนตัวทำให้แต่ละคนไปทำพื้นที่ของเขาให้มีความสุขที่สุดเราถ้าไม่ได้ไปด้วยก็คอย support ถ้าโทรตามก็โทรไปถามว่าเป็นไงบ้างกลับกี่โมงถ้า late หน่อยก็กลับเร็วๆหน่อยนะเป็นห่วงนะกลับมาก็ถามว่าเป็นไงบ้างเหนื่อยไหม จับไหล่เบาๆดีกว่าการกลับมาแล้วด่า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  หรือว่าโทรไปด่าด่าด่าไลน์ไปด่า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  มันทำให้ความรักที่ควรจะสวยงาม มันพังทลายไป คนเราสองคนเวลามาคบกันมัน ไม่ชอบอะไรเหมือนกันทุกอย่างอยู่แล้วครับแต่มันควรมีความเข้าใจและเหตุผลหลายคนบอกว่าความรักมันคือความรู้สึกไม่ต้องมีเหตุผลและความเข้าใจหรอกจริงๆไม่ใช่เลยครับถ้าเกิด รักษาเขาเรียกว่าถ้าเกิดว่าคิดแค่นั้นนะมันจะได้แค่ช่วง puppy love เฉยๆครับ ถ้าเกิดว่าอยากจะอยู่ด้วยกันอย่างยาวนานมันคือต้องความเข้าใจและเหตุผล อะไรที่ไม่ถูกใจกันในเรื่องนี้ก็มาคุยเคลียร์กันว่าตรงนี้แก้ไข ให้มาตรงกลางกันได้ไหม เรื่องราวปัญหาที่มันส่วนใหญ่อะคู่รักหรือว่าอะไรต่างๆนานาที่มีปัญหากันปัญหาเล็กน้อยมากๆแต่ทำให้เป็นใหญ่โตมากๆเพราะว่าต้องการจะให้ชอบเหมือนกันต้องการให้พอใจในอารมณ์ตัวเองอย่างเดียวโดยไม่คิดถึงจิตใจของอีกฝ่ายหนึ่งแล้วก็ใช้อารมณ์ใช้อารมณ์ใช้อารมณ์ ใครที่อยากสละโสดหรือว่าใครที่มีคู่รักอยู่แล้วมีปัญหาอยู่ ลองพูดกับตัวเองดูนะครับถ้าเข้าใจเขามากขึ้นและอีกฝ่ายหนึ่งก็ต้องเข้าใจกันและกันนะถ้าเข้าใจฝ่ายเดียวแล้วทำตามฝ่ายเดียวและอีกฝ่ายหนึ่งไม่ทำอะไรเลย กี่ปีก็พังครับรักแค่ไหนก็พังอยากให้ความรักสวยงามผมเป็นคนหนึ่งที่ศรัทธาในความรักมากช่วยกันทำช่วยกันเข้าใจอยากให้วาเลนไทน์ทุกวาเลนไทน์และทุกวันเป็นความรักที่ดีของทุกคน